ไปตีกอล์ฟ
สวัสดีครับ ดอสโซฟาเมนโกจากห้อง Fuji X Series Club Thailand นะครับคุณถ้าคุณมีปัญหาในเรื่อง Lightroom คุณก็สอบถามผมได้ที่ห้องนั้นนะครับ แต่ก็ระวังโดนแกล้งด้วยนะครับ ในบทเรียนนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงตัวเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งใน Lightroom นะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Radial Filter ฟิลเตอร์ปกติในในการถ่ายภาพเนี่ยคุณคุณคงพอจะรู้จักฟิลเตอร์แบบแถบสี ซึ่งจะช่วยในการลดความความสว่างลงนะครับ เช่นในการถ่ายท้องฟ้าจ้าๆเนี่ยอันนั้นก็เป็นฟิลเตอร์แถบสีเราเรียกว่า graduate filter นะครับ ตรงนี้ Radial filter ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นกลมๆนะครับ fade เข้าด้านในเป็นกลมๆอย่างนี้นะฮะซึ่งซึ่งฟิลเตอร์ทั่วไปที่มีขายก็จะไม่มีในลักษณะนี้ต้องมีในโปรแกรมเท่านั้น มาดูภาพกันดีกว่านะครับ ในภาพนี้นะครับเป็นแก้วกาแฟกลมๆ ซึ่งแน่นอนครับเวอร์ชันที่แล้วมันก็ไม่มี Radial Filter ให้คุณก็ต้องไปนั่งทำขอบดำอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะใช้ได้สำหรับภาพที่มีศูนย์กลาง มีมี center ตรงกลาง จุดน่าสนใจอยู่กลางภาพนั่นนะฮะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้คุณจะมี Radial Filter หรือคุณใช้คีย์ที่มีชื่อว่า Shift M นะครับ ตัว Radial Filter ก็จะถูกเปิดการใช้งานทันที แต่ก่อนผมจะใช้ Radial Filter ผมก็จะปรับภาพให้มันโอเค ให้ histogram มันครบทั้งโทนก่อน โอเคนะครับ ผมจะไปกดดึงแถวๆเนี้ย โอเค คิดว่าโอเคแล้วครับ Lens Correction อะไรผมก็แก้หมดแล้วนะ คุณคุณก็ไปศึกษาเรื่องนี้ดู Radial Filter นะครับ ผมก็จะเริ่มคลิกปุ๊บลากเลยฮะ ผมจะเอาตรงนี้เป็นจุดเด่น พอตรงนี้จุดเด่นผม double click ตรงนี้เพื่อให้คืนค่า reset ค่าปรับมาก่อนนะฮะ แล้วก็ลดความสว่างลง เห็นไหมครับ ดูน่าสนใจขึ้นไหมฮะ พอน่าสนใจปุ๊บ ผมก็มีพารามิเตอร์ตรงนี้ เห็นไหมครับ คุณยิ่งปรับให้มันเนียนมัน fade เข้า เพราะภาพนี้มีจุดสนใจเพียงภาพเดียว คุณก็ทำให้ภาพนี้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วย Radial Filter นี่แหละ คุณ invert mask ตรงนี้ได้นะครับ หรือใช้ key shortcut ที่มีชื่อว่า apostrophe นะครับ ในในคีย์บอร์ดของคุณนะเนี่ยครับ กด key apostrophe นะครับ invert เท่านี้เองครับ คุณภาพคุณก็จะน่าสนใจมากกว่าการใช้ขอบดำซึ่งก็โฟกัสได้แต่ตรงกลางภาพ กรณีถ้าภาพคุณไปอยู่ทางขวาหรือทางซ้ายล่ะ เวอร์ชันที่แล้วทำไม่ได้แน่นอนนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม